สวัสดีท่านที่รักและชื่นชอบต้นไม้ทุกท่านครับ ในตอนนี้มือเย็นบอกพิกัด ยังคงอยู่ที่สวนมือบอนชากังราว จังหวัดกำแพงเพชรครับ เรายังอยู่กับคุณเอ็มซึ่งถือว่าเป็นแถวหน้าของนักปรับปรุงพันธุ์บัว แล้วก็พันธุ์โคโลคาเซียหลายๆ สายพันธุ์เลยครับ ซึ่งได้รับการการันตีจากรางวัลหลาย ๆ รางวัลที่ได้รับมาจากเวทีการประกวดสายพันธุ์บัวในระดับนานาชาติ นอกจากนี้แล้วหากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบโคโลคาเซียก็พลาดไม่ได้ ที่จะต้องเดินทางมาสักครั้งหนึ่งมาเยือนสวนมือบอนชากังราว เพราะว่าที่นี่เป็นแหล่งรวมสายพันธุ์โคโลคาเซียหลาย ๆ พันธุ์ที่น่าสนใจและควรจะนำไปสะสมไว้ในสวนของทุกท่านเลยครับ ในตอนนี้ทั้งท่านที่เป็นมือใหม่ในการปลูกเลี้ยงโคโลคาเซีย รวมไปถึงท่านที่ปลูกเลี้ยงโคโลคาเซียมาเป็นระยะเวลานานแล้ว ก็พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยครับ เพราะว่าคุณเอ็มจะมาบอกเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสายพันธุ์โคโลคาเซียที่ปลูกไว้อยู่ในสวนมือบอนชากังราว นอกจากนั้นระบุไปถึงวิธีการปลูกการดูแลรักษา รวมไปถึงวิธีการผสมพันธุ์ หรือปรับปรุงพันธุ์เจ้าโคโลคาเซีย และที่พลาดไม่ได้ในตอนท้าย ตกลงโคโลคาเซีย ยังเป็นต้นไม้ที่หมายปอง แล้วยังพอไปได้ทางการตลาดหรือเปล่า ติดตามในตอนนี้กับมือเย็นบอกพิกัดกับคุณเอ็มจากมือบอนชากังราวครับ
มันเป็นลูกผสมของลาวากับโมจิโตะเป็นลายจางๆก็เป็น
เนาะ
ไม้ชุดแรกๆครับ
อันนี้คือ Green Lantern
ใช่
ยังไม่ได้ปล่อยออกไปใช่ไหม
ตัวนี้ก็เริ่มเปิดวันที่1เมื่อต้นเดือนนี้ไปแล้วครับตัวนี้ก็อยู่ที่กระถางละ 10,000 นะครับ
กระถางละ 10,000
นี่ครับ ใบเขาก็จะเป็นลาย
ติ๊กรถเราพอไหม <laughs> โอ้สวยเนาะสวยเนาะ
ๆครับ
และกว่าที่เอ็มจะได้เยอะขนาดเนี้ยได้จนนิ่งแบบเนี้ยนานไหม
พวกโคโลคาเซียเนี่ยนะครับ
ครับ
ที่เราลองบีดดูนะครับก็ลองแยกหน่อแยกอะไรแล้วถ้าลักษณะเหมือนต้นแม่สักรอบสองรอบมาหน่อของหน่อของหน่อสักสามรุ่นก็น่าจะโอเคแล้วครับ
ใช้ได้แล้วเนาะ
ใช่เพราะว่าพวกนี้มันก็จะมีความเสถียรอยู่
ครับ
ครับ
โอ้แล้วเขาเป็นต้นที่ให้หน่อใหม่เยอะเหมือนกันเนาะ
ใช่ตัวนี้ให้หน่อง่ายครับ
อันนี้คืออะไรครับเอ็ม
ตัวนี้จะเป็น Electric Blue Gecko ครับจะเป็นไม้นำเข้ามาจากอเมริกาได้อายุประมาณปีกว่าๆแล้ว
โอ้ มียังมีแล้วมีแล้วมีแล้ว
มีครับมีแล้วก็แค่ขาย <laughs> ตัวนี้จะเป็นตัว
อันนี้และนี่แหละครับเอ็ม
Midnight นะครับ Midnight ต้นมันก็จะดำกว่าตัว Marble ต้นมันจะลายลายหน่อย
ครับ
ไฮบริดอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้นะครับ
อืมโอ้นี่สีสวยนะ
ใช่ ตัวนี้จะเป็นลูกโมจิโตผสมกับ Black Magic ครับ ตัวนี้ชื่อ Twinkle Star
Twinkle Star นี่
ใช่มันก็จะเป็นสีดำดำใช่ครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นคู่โมจิโต
อืม
ผสมกับ Black Magic เหมือนกันทีนี้ชื่อ Green Fresh
อ่า ครับ
ก็มันจะเป็นใบเขียวแล้วก็จะมีอีตัวกระกระฟ้าฟ้าอยู่
อืม
ที่ใบนะครับ
ครับ
กระจายกระจาย ข้างๆนี่ก็จะเป็นพวก White Lava นะครับ เราก็ปลูกไว้ทำแม่พันธุ์แล้วก็ที่ชำไว้ก็จะมี
ครับ ครับ
Red Eye Lemon Lime Gecko อะไรพวกนี้
อืม เอ็มทำบัญชีไว้ไหมว่ามันมีกี่ต้นหรือคาดเดาๆได้
ชำไว้ให้ตลาด ถ้าจำนวนนี่จะไม่ได้จดเท่าไหร่แต่ว่าก็จะทำ
ระบุไว้
เป็นถาดนะครับ ถาดหนึ่ง15 ต้นเราก็ทำแบบ
อ่า เรามองสแกนมันผ่านเราก็รู้แล้วเรามีอยู่ในมือเท่าไหร่
ใช่ 10 ถาดก็150 ต้นอะไรแบบนี้ครับ
อืมอืม
ตัวนี้มันก็จะแยกกันยากหน่อยครับพวก Painted กับ
ครับ
Black Sapphire Gecko ครับถ้าเป็น
อ่า
Black Sapphire มันจะมีความเหลือบเขียวมากกว่า ถ้าเป็น Painted มันจะออกดำกว่าครับ
อืม
แต่ให้ตัดไปรวมๆกันแล้วก็แยกกันไม่เป็นนะครับ แยกยาก เราต้องแยกตามป้ายที่เราได้มาเลย
ต่อให้เซียนแค่ไหน
ก็ยากอยู่ครับ
ก็ยากอยู่นะครับเราเพราะฉะนั้นเราจะไม่ทำตัวเป็นผู้รู้ทั้งหมดเนาะเราต้องเห็นต้นเต็มๆด้วยเนาะครับเอ็มและไอ้ที่มันมีชื่อสร้อยเนี่ยเก็กโก้
ยากอยู่ ใช่ ประมาณว่ามันจะเป็นนามสกุลของสวนที่เขาตั้งชื่อพวกนี้ไว้เป็นซีรีส์ของเขา
อืม อ่า
ตัว Gecko ก็จะมีอยู่ประมาณ 5 ตัว Lemon Lime Gecko Black Sapphire Gecko Painted Black Gecko Red Eye Gecko และ Electric Blue Gecko ครับ เหมือนให้รู้ว่ามันจะเป็นบอนที่มาจากสวนเรา
มาจากเนอร์เซอรี่นี่แหละ
ใช่
อ่า
Electric Blue มันจะมีสองฟอร์มเหรอคะ
ใช่ครับเขาบอกว่าจะมีตัว Original กับ ตัว Improve Form ซึ่งผมเอามา test แล้วมัน
อืม
ค่อนข้างจะเหมือนกันมากแยกยากเหมือนกันครับ
เหมือนกัน อืม
มีตัวอย่างที่ปลูกลงเทียบกันในแปลงอยู่เหมือนกันเป๊ะ
ครับ
ชื่อ Jade Crane แต่ว่าจะเป็นเมล็ดชุดเพื่อนที่
อืม
ชุมพรได้ไป
เออ
มันก็จะเขียวๆเงาตรงกลางมันก็แบบเป็นสีเหลือง
ก้านเขาก็สวยนะ
ครับ
เออให้
เดี๋ยวสีเขาความเงาก็จะออกขึ้นเพราะตัวนี้จะเป็นลูกโคลอนผสมกับลาวา
อืม
ตัวนี้จะเป็นของจังหวัดตากครับแถวแม่ละมาแถวอะไรพวกนี้ครับเอามาเป็นพวกยีนพวกใช้เอาไว้พัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์
อ่า ตั้งต้นไว้ อืม
ให้มันมีความหลากหลายทางสีสันใบอะไรพวกนี้เรื่อยๆเราก็เลยจะต้องรวบรวมสายพันธุ์ใหม่ๆเข้ามาตัวนี้ก็เพิ่งสั่งมาตอนนี้
อ่าเนาะ ครับ ลูกอะไร
Lime Edge
อืม
คล้ายๆ lemon lime แต่ว่าก้านคนละสี
ครับ เนาะ
มีความด่างมีความอะไร อันนี้ก็จะเป็นชุดไฮบริดที่ทาง ที่เพื่อนได้เมล็ดไปแล้วก็ส่ง
ครับ
คืนมาให้
อ๋อ
เพื่อที่เอาไว้ให้เราพัฒนาปรับปรุงสายพันธุ์ต่อนะเดี๋ยวเราก็แบ่งเมล็ดไปให้เขา
โอ้ดีจังเลยมีกัลยาณมิตร
ตัวนี้เป็น Tropical Storm ครับ
อ่า
Tropical Storm นี่ประวัติการปรับปรุงพันธุ์คือมันจะเป็นลูกของ White Lava ผสมกับ Black Magic
อ่าอ๋อมันมี
มันก็เลยจะได้สีของ White Lava มานะครับ
เนาะ แล้วมันไม่มีเขม่าเขม่าเลยเนาะ
ครับแล้วก็ตัว Black Magic ใบมันจะออกสีม่วงๆดำๆนะครับ
เออเหลือบๆเนาะ
มันก็ผสม ผสาน
Tropical Storm
ครับ Tropical
เป็นโคโลคาเซียที่ compact หน่อย
ใช่ครับแต่ว่าถ้าเราอยู่เลี้ยงอยู่ใน
อ่า
ร่มก็จะได้ต้นที่มันสูงกว่านี้
อืมจะยืด
ใช่เขาก็เข้าใจตั้งชื่อครับมันคล้ายๆกลวยพายุเลยเห็นไหมครับ
ครับ เนาะเนาะเออ
เป็นแบบใหญ่ๆถ้าอยู่ร่มอยู่ได้ขนาดนี้ใบใหญ่ได้ครับขึ้นอยู่กับแสงหรือร่มตัวนี้ก็จะเป็น
คนตั้งชื่อก็เก่ง อืม
Pineapple Princess
กับ
นี้จะออกสีเหลือบสนิมสนิมหน่อยครับสีเหมือนสับปะรด
เจ้าหญิงสับปะรด
<laughs> ดูให้มันเหมือนสีสับปะรดนะฮะ
เนาะโอ้แล้วมันตัดกันกับข้างหลังมากเลยเนาะ
ครับ
ข้างหลังนี่คืออะไรครับคุณเอ็ม
ตัวนี้จะเป็นเลมอนเนดครับ
อืมโอ้
เลมอนเนดลักษณะเลมอนเนดเขาจะมี ตำหนิแต้มตรงใบเป็นสีเขียวนะครับในกอในแต่ละใบมันก็จะมีเล็กๆน้อยๆนะทำให้เราแยกกับตัวอื่นได้ง่ายหน่อย
ครับ อืม อ๋อเขาจะมีคือจะมีกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กแบบนี้
ใช่ครับก็จะมีแต้มสีเขียว
เลมอนเนดครับ
ที่ใบ นะครับแต่ละใบมันก็จะมีแต้มนิดแต้มหน่อยอะไรนะ
เนาะอันนี้มันคืออะไรทำไมมันใบมันงาม
ตัวนี้เป็น Morning Dew ครับ
เนาะสีมัน
หยดน้ำค้างตอนเช้า
Morning Dew
โอ้โห
ตัวนี้จะทรงคล้ายๆบอลตัวบอลกระดาษเลย
เนาะ Morning Dew นี่มัน สุดลิ่มที่มาดูจริงเนาะ โอ
เนี่ยครับมีสักกอหนึ่งในแปลงก็เพิ่มความสวยงามให้สวนเราได้
้ เนาะ โอ้ดู
ตัวใหญ่นะ
มันด้วยความมันเต็มฟอร์ม
ภาษาอีสานออนซ้อน
ก่อนซ้อนด้วยความที่มันเต็มฟอร์ม
มัน
คุณพี่มือเย็น
จะสวยมาก
นะนี่คุณเอ็มนี่คือ
ตัวแดงๆนี่จะเป็น Hawaiian Punch ครับตัวนี้จะเป็นไม้ที่แบบโชว์ก้านสีแดงสวย
ก้านแดงๆจะไว้ใจได้กา
หน่อดกดีนะ
อ๋อ
หน่อโดกตัวนี้จะหน่อชิดมากเลยครับเราจะแงะยากมากเวลาเราตัดส่วนมากก็จะต้องงัดทั้งกอแล้วก็มา
เนาะ
พี่ใช่พี่ต้องยกทั้ง
ชำใหม่
อ๋อ
กอเหมือนกัน
อ๋อเขาหวง
ใช่ครับ
อืม
หัวมันคิด
หน่อมันชิด พันธุ์ธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ว่าพอเราเอามาเลี้ยงลงดินแล้วให้ปุ๋ยดูแลสม่ำเสมอแล้วมัน
งามมาก
ต้นเท่าบ้านเลยครับ
นี่ดูดิมันเป็น coffee cup เนี่ยดูเนี่ย
เป็นมักแล้วเป็นคัพแล้วเป็นมักเป็นโอ่งเป็นจาไปแล้ว
<laughs> โอ้ยสุดๆ
ผมว่าเพิ่งรู้ว่ามันใหญ่ได้ขนาดนี้เพราะปกติเลี้ยงในโอ่งเล็กๆมันก็สูงประมาณสักหน้าอกอะไรแบบนี้อันนี้หูสูง
โอ้ดู coffee cup ครับดู coffee cup
เดี๋ยวอาจารย์
สูงท่วมหัว
ฮะ
คุณมือเย็นยืนหน่อยจะเทียบว่าไซส์ฝรั่งกับ coffee cup บ้านคุณเอ็ม
<laughs>
นี่ไซส์ฝรั่งนะ ยุโรปไซส์
Coffee cup โอ้อโลฮา
โอ้มันเป็นลูกของอโลฮา
หน่อดกมากเลยนะ
แต่อันนี้หน้าเงาอันนี้หน้าด้าน
อืม อันนี้นะอะไรนะ
จะว่าหน้าด้าน
หน้าด้าน
ชี้มาทางนี้เลยนะ
อันนี้คืออะไรนะอันนี้
อันนี้หน้าเงา
อันนู้น
อันนู้นหน้าด้าน
อันนี้มันรับ
ไม่ได้ว่าใครนะครับ เพราะว่าอโลฮาเขาจะหน้ามันๆแบบนี้เนาะ
เงาเงาครับ
หน้าเงาเนาะหน้าเงาเนาะ
หน้าด้านผาย
อันนี้จะสีออกด้านๆ
สำหรับ coal miner เขาจะหน้าด้านคือผิวมันจะด้านเป็น
เป็นกำมะหยี่ กำมะหยี
ข้าวเมาอะข้าวเมาเนาะเป็นข้าวเมาเนาะข้างหลังคืออะไรครับคุณเอ็ม
่ใช่ใช่ ตัวนี้เป็นลูกผสมอีกตัวหนึ่งของที่สวนครับชื่ออีตัว Purple Fantasy มันก็จะได้สีม่วงๆเหลือบๆอะไรนะครับ
เนาะ แล้วก็ยังมีความเป็นข้าวเมาอยู่นะ
ใช่ครับตัวนี้ก็จะเป็นพวกลูกโคลอนเมจิกอะไรพวกนี้ฮะ
ครับ ใครชอบ Black Magic ต้องมาอันนี้แหละ
แต่พวกนี้หน่อมันเยอะแบบนี้ขาดปุ๋ยไม่ได้เราจะต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆหน่อย
เออ
ตัวนี้น้องแมงกะพรุนตัวนี้ก็จะเป็นไม้ป่าที่เราคัดเลือกสายพันธุ์นะครับ
โอ้ชื่อแมงกะพรุนชื่อดีจัง
เจอลิฟฟิ
ใช่
เหรอคะ
บูฮาวายครับ
สวยนะ
เวอร์ชันที่มันงามงามฮะ
ไอ้แบ่งหน่อเท่าไหร่คะคุณเอ็ม
ตัวนี้อยู่600ครับมี เปิดออเดอร์ไปเมื่อคืนมีตำหนิของใบตัว Diamond Head นะครับมันจะมีขีดตรงนี้ทุกใบเลยตรงมุมใบนะครับแล้วก็ใบน่าจะยาวๆแล้วก็ออกสี
ครับ
ม่วงๆเนี่ยครับขีดตรงนี้
อ๋อต้องยับ
มันจะมีทุกใบอ่ะ เหมือนเป็นตำหนิสายพันธุ์ของมัน
ถ้า Diamond Head ไม่ยับ
ของปลอม
ถ้าไม่ยับซ้ายก็ยับขวา
ของปลอมไหมมันอาจจะมีปนติดมา1 ใน 100ใบอะไรแบบนี้ ครับแต่ ว่าเท่าที่สังเกตมันจะมีขีดตรงมุมใบนะ
Diamond Head Diamond Head ต้องยับนะครับ นี่
2-3 ขีดเลยนะครับ
Diamond Head Diamond Head ต้องยับ
ใช่
เซฟไฟเหรอ
Black Sapphire
เห็นไหมเดาถูกพี่ได้จากเอ็มไปอยู่
ตัวนี้เป็นไฮบริดยังไม่ได้ปล่อยเลยครับยังไม่ได้ตั้งชื่อด้วยเอามาลง test ไว้
อืม
สีดำๆ แต่ว่าถ้าชำใหม่ๆเราใช้กาบมะพร้าวเยอะอย่างที่เคยบอกมันจะมี
นี่เนาะ
อาการแบบนี้คือขาดธาตุอาหารนะครับ
ต้องเติม
แต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยปุ๊บใบใหม่เขาก็จะปกติเลยเราก็ค่อยๆตัดใบที่มันเสียออก
แบบนี้เลยเนาะ อันนี้คืออาการใบลายที่ว่าเนี่ยเนาะ
ใช่ครับก็คือขาดพวกสารอาหารอะไรพวกนี้ด้วยครับปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็นสูตร
ครับ ครับ
16-8-8 ครับให้ไนโตรเจนมันเยอะนิดนึงเพื่อมันจะได้
เยอะหน่อย เพราะเขาโตใบเยอะเนาะเนาะ
บำรุงต้นบำรุงใบใช่ครับเพราะใบมันใหญ่
ครับแล้วมีอีกต้นไหม
ไม่ได้ฉีดยาเพี้ยมันเลยมากวนๆหน่อย
นี่ไงนี่ไงอาการ
นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นพวกเพี้ยอ่อนนะครับเราจะต้องใช้พวกอะบาแมกตินผสมน้ำแล้วก็พ่นให้ทั่วๆครับตอนเย็นๆหรือตอนกลางคืน
โอ้มันมาเนาะ อะบาเมกติน ครับ ครับอย่าเข้มข้นเกินนะ
ใช่แล้วก็ใส่จับใบนิดเดียวพอ
แต่ถ้ากังวลก็ไม่ต้องใส่
ครับไม่ต้องใส่ก็ได้มันก็โดนแมลงมันก็จะตาย แต่ใบเราจะไม่เสีย
ครับที่นี่มีปัญหาตั๊กแตนแบบพิติ๊กไหม
ตั๊กแตนก็พอมากินบ้างเหมือนกันครับเราก็จับออกแบบนี้ครับจะเป็นหนอน
อ๋อน้องกระทู้
กระทู
นี่ตัวการโอ้โห
หนอนพวกนี้มันจะฆ่าด้วยสารเคมีไม่ค่อยตายนะครับ มันดื้อยาเราก็จับออกไปพวกสารป้องกันแมลงศัตรูพืชถ้าเป็นพวก
ครับ
ไส้เดือนอะไรพวกนี้ มันจะแพ้พวกสตาร์เกิลจีผมก็เลยจะไม่ค่อยใส่สตาร์เกิลจีไปนะไม่งั้นน้องมันจะตายหมดเลยถ้าเป็นเพี้ยอะไรเราก็จะใช้พวกอะบา
อ๋อ อะบาเมกติน
ใช่ไรแดงก็จะใช้พวกออทูดอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ไรแดงลาน้ำค้างก็จะใช้โบคุมหลักๆก็จะใช้ยาพวกนี้แต่ว่าอาจจะต้องเปลี่ยน ตัวยาบ้างถ้าเราใช้ติดต่อนานๆมันก็เกิดอาการดื้อยาแล้วมันก็จะ
อืม ไม่ตาย
ไม่ตายครับ
หน้ามึนๆใส่เฉยๆแล้วก็ยังกินต่อไป
อย่างน้อยถ้าเป็นพวกเชื้อราอะไรพวกนี้เราสามารถตัดแต่งใบเสียออกได้เลยครับ
ครับ อ่าโอเค
ให้มันแตกใหม่ ลักษณะของราน้ำค้างนะครับ
อ่า
ขอบใบมันจะโผล่ๆนะครับแต่ถ้ามากลางคืนปุ๊บ ขอบๆเนี้ยเราจะเห็นไอ้ตัว น้ำสีแดงๆของมันเลยน้ำค้างที่มันเกาะนะครับเป็น เหมือนเป็นพวกน้ำเลี้ยงแล้วก็สปอร์รามันก็จะอยู่ขอบๆใบนะครับมันก็จะไหลๆลงแล้วทำให้มันกระจาย
อืม คุณเอ็มแนะนำให้ตัดทิ้ง
ไปเรื่อยๆ พวกนี้ตัดทิ้งได้เลยนะครับอย่างน้อยใบที่ต้นก็เหลือไว้สัก3ใบ4ใบ
ครับ อืม
ก็อยู่ได้ครับตากบตาเสืออันนี้น่าจะเป็นตาเสือแล้วครับ
เออ อืมเนาะแบบนี้เนาะโรคตากบตาเสือเนาะ
เนี่ยฮะ ใช่เราก็ต้องตัดออกไปทำลายไกลๆนะครับเพราะว่า
อ่า
พวกเชื้อรามันจะสร้างสปอร์ได้
ครับ
มันจะฟุ้งไปในอากาศ
ถ้าเอาวันไว้ถ้าเราเด็ดแล้วก็ทิ้งไว้ในนี้มันก็จะแพร่ระบาด
มันก็จะอยู่ในแปลงนะครับเราต้องตัดออก
อืม ครับ อืม
นะครับมันก็จะแพร่กระจายเราต้องตัดออก
อ๋อมันจะขยายวงได้เนาะ
เชื้อราเห็นสปอร์มันไหมครับเป็นจุดๆเล็ก
เออนี่โรคตากบคือนี้เป็นไซส์ใหญ่
ๆใช่
เออโอ้โหดู
แล้วก็ฉีดยาเชื้อราให้น้องหน่อย
อืม ครับ
แต่ว่าคุณเอ็มก็ไม่ได้เน้นใช้สารเคมีทุกอย่างเนาะ
โอเค
ครับส่วนมากก็จะเป็น ไรแดงที่มันจะต้องฉีดหน่อยเพราะว่าถ้ามันมากินมันก็ระบาดเร็วมากตัวมันจิ๋วๆใช่แล้วก็มีถ้าเป็นหนอนก็จับเอา
แล้วเราขายไม้ใบเนาะมันต้องสวยอ่ะ ครับ อืม
หนอนไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่
เนาะ ครับ
น่ากลัวคือไรแดงกับ ตัวราตากบราน้ำค้างอะไรพวกนี้ครับเพราะว่าใบมันจะเสียเยอะมาก
อืม และอันนี้ทำไมเอ็มต้องตัดยอดมันครับ
ตัวนี้ย้ายมาจากแปลงครับเพราะว่าในแปลงมันต้นมาเริ่มโทรมเริ่มหมดอายุเราก็เลยย้ายจากแปลงมาชำใหม่
อ๋อ ที่บอกว่าเป็นแม่เนาะ
ใช่ครับ
อ่า นี่
หน่อชื้น
ผมเห็นแล้วที่คุณเอ็มกำลังผสมอยู่ใช่ไหม
ใช่ครับตัวนี้เป็น Electric Blue
อืม โอ้
ผสมกับตัว HB เป็นลูกผสมอีกที
นี่วิสัยของนักปรับปรุงพันธุ์เลยนะครับ
แล้วก็เขียนชื่อแม่คูณชื่อพ่อต้องแม่ต้องอยู่หน้านะครับ
จะเขียนไว้ด้วย อ่า
คูณชื่อพ่อตามหลักที่เราเรียน
ครับ ครับ
การปรับปรุงพันธุ์พืชมา
ไม่มีใครเก่งจนแบบว่าจำได้หมด เนาะ
ใช่ครับเราต้องจดไว้ครับ
ต้องเขียนไว้ครับ
บางทีจดเอาไปเพาะเอาป้ายเป้ยก็ยังสลับนะครับที่ผสมไว้
อืม
อย่างหนึ่งที่รู้ก็คือ
นี่
นี่
ไอ้โฟไมเนอร์ไม่โต
อืม
ตอนนี้ฝัก
มากกว่านี้
ติดเมล็ดละ
เอาอะไร
ตอนนี้ลูก
อ๋อนี่คือติดแล้วเนาะ
อโลฮาผสมกับ Diamond Head
อืม โอ้มันสวยจริงนะอโลฮาเนี่ย
พอมันเต็มฟอร์มมันสวย
ตัวนี้จะเป็น White Lava ครับเนี่ยมันออกดอกตัวนี้จะเป็นดอกเทียม
อ่า
ดอกที่ไม่มีเกสรตัวผู้ตัวเมียครับ
อ๋อนี่ไง
เราต้องรอดอกรุ่นต่อไป
ครับนี่คือดอกเทียมนะ
ดอกเทียม
อืม
มีแต่อีตัวกีบ
ครับ
สเปดิก
อ่า
กีบปลอมมัน
ครับ
แล้วพอดอกใหม่มันก็จะเป็นดอกสมบูรณ์เพศแล้วครับ
อ่า
ก็มีทั้ง
อ๋อ เขาจะแทงเจ้านี้ขึ้นมาก่อน
แทงหลอกๆมาก่อน
อ่า
แล้วก็จะมี เกสรตัวเมียอยู่ข้างล่างเกสรตัวผู้อยู่ด้านบนนะครับ
ครับ ครับ แต่มันมีเพี้ยอ่อนลุยอยู่นะ
ใช่อยู่ในแปลง มีเต่าทองมากินก็ เลยไม่ได้ฉีดยาสงสารเต่าทองอยู่
เออเออเพราะมันก็ช่วยเราเหมือนกันเนาะ
<laughs> ครับแต่ว่าเต่าทองมันมากินไม่กี่ตัวไงพี่อ่อนมันเป็น
อ่า ครับ โอ้นี่คุณเอ็มผสมเยอะเลยเนาะ
เยอะ
ที่จริงที่ทิ้งโคนสูงๆอ่ะคุณเอ็มมันไม่จำเป็นต้องมากบโคนให้เวลาจะตัด
จริงๆก็ใช้ดินกบๆหน่อยก็ได้เพราะว่ารากมันก็จะได้หากินได้สะดวกหน่อยครับแต่ว่า พวกเนี้ย มีหน่อเราก็ต้องได้ไซส์ฟุตหนึ่งเราต้องแซะออกไปเรื่อยๆครับถ้าเราไม่แกะหน่อออกอ่ะคือ หน่อลูกมันใหญ่แล้วมันจะไม่ให้หน่ออีกเราต้องแคะไปเรื่อย
อืม เนาะ
ๆไม่งั้นหน่อมันจะบินหน่อบินก็คือเหมือนหน่อมันใหญ่เกิน
อ๋อนี่ป่ะนี่อย่างนี้ไหม
อายุ ใช่ครับแบบเนี้ย
หน่อบิน
นี่ก็คือจะใหญ่และผมจะเรียกว่าหน่อมันจะบินคือมัน
อืม
จะโตขึ้นมาจากต้นแม่เยอะมันทำให้
ครับ
ต้องตัดมาชำครับเพื่อที่หน่อใหม่ที่มันอยู่ในกาบแบบนี้มันก็จะได้
จะได้ออกมาด้วย
โตขึ้นแบบนี้ครับ
ไม่งั้นมันก็แย่งน้องกิน
แย่งน้องน้องไม่โตจนน้องไม่ออกหน่อเลยก็มีถ้าเราแคะเรื่อยๆมันจะออกมาเรื่อยๆเพราะเคยสังเกตดูแล้วต้นที่แบบ
อืม ครับ
จะเอาไว้ผสมเกสรจะไม่ได้แค่หน่อนะหน่อมันก็จะมีช่วงรอบๆต้นประมาณ 7-8 หน่อแล้วมันก็จะหยุดละ
อืม
ครับแคะได้แล้วก็แคะชำไว้ได้
เนาะ ครับ โอ้แล้วอันนี้ก็ งดงามนะ
ครับตัวนี้เราก็จะชำโคลนชำดินเหนียวนะครับ
อืม
เพราะว่าถ้าเป็นพวกดินเหนียวพวกนี้เราจะต้องเอามาแช่น้ำให้นิ่มก่อนนะครับแล้วก็
อย่างที่เอ็มว่าเนาะ ครับ
ลองดมดูมันจะไม่มีกลิ่นเน่าครับดินที่เราจะใช้ครับ
อืม ดินบัวที่เขาขายอยู่ได้เนาะไปซื้อ
แล้วก็ ได้ครับแต่ว่าต้องแช่น้ำให้มันนิ่มหน่อยเพราะว่าดินบัวมันจะเป็นดินที่เขาเตรียมไว้สำหรับในการปั้นกระถางอะไรพวกนี้ธาตุ
อย่างที่เอ็มว่า อ๋อ
อาหารมันจะน้อยหน่อย
อืมอืม
เราก็อาจจะต้องใช้ออสโมโคตาเกิลเจียรองก้น
อืม
ทุกกระถางไว้ครับเพื่อให้มันมีสารอาหารบ้าง
ครับ อืม ครับ
แต่ต้องแช่น้ำนิ่มๆเลย
ครับ
พื้นดินตรงนี้เดิมมันเป็นยังไงคะก็
พื้นดินทางธรณีวิทยาที่นี่มันจะเป็นดินร่วนปนทราย
อืม
เราก็ ก่อบล็อก แล้วก็ใช้จอบสับไปประมาณหน้าจอบหนึ่งนะครับแล้วเราก็ใช้ ดินใบจามจุรีหมัก แปลงยาวขนาดนี้ผมใช้ประมาณ10กระสอบแล้วก็ขี้วัว2กระสอบโรยให้ทั่วแล้วก็ปูนขาวสัก
ครั้งแรกใช่ไหมคะ
กิโลหนึ่งในแปลงเราจะไม่ใช้กาบมะพร้าวสับเพราะว่าปลวกมันเยอะครับมันจะมากินกาบมะพร้าว
อืม อืมอืม
แล้วมันทำให้ดินแน่น
แล้วถ้าแล้วใช่อะไรเปลือกถั่ว
เราก็จะใช้ใบจามจุรีหมักกับตัวปุ๋ยคอก2อย่างนี้เลยครับหลักๆครับแล้วก็
อืม อืม
สับให้มันเข้ากัน ตากแดดไว้สัก 2-3 วันเราก็ทำหลุมปลูกได้เลยครับเราก็ใช้อีตัวโมจิโต้ที่เราชำน้ำนะครับ
ครับ
ยกก้อนดินเหนียวขุดหลุมแล้วก็วาง เอาดินกบเรียบร้อย
อืม
รอดดี100 ต้น
อันนี้อายุเท่าไหร่คะจากวันที่
ตัวนี้อายุประมาณเกือบ7 เดือนแล้วครับ
โอ้ ก้านใหญ่
แล้วก็การ control น้ำแล้วก็เปิดใส่แปลงไว้มันก็จะอยู่ในแปลงบ้าง
อืมเป็นอัตโนมัติไหม
ก็เป็นปลั๊กแบบว่าให้คน
อ๋อไปหมุนเอา
คอยปรับวาล์ว
อ่า
กึ่งอัตโนมัติ
เออดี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 
<laughs> เพราะว่าถ้ามันอัตโนมัติหมดเราจะไม่ได้เดินดู
เป็นไง อ่านี่เนาะ
ใช่ครับ
สำคัญ
เราจะต้องดูแต่พวกนี้ขาดปุ๋ยไม่ได้นะครับแปลงนี้ใช้ปุ๋ยเดือนละ50
อืม
กิโล ทั้งหมดเนี่ย
อ่า
เคมีเหรอคะ
ใช่ครับ
คือทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้ทั้งหมดนี้16
16 8 8
8 8
แล้วก็จะใช้ปุ๋ยคอก แปลงละครึ่งกระสอบทุกเดือนนะครับ
ครับ
สลับกับพวกเคมีเพราะว่าเราก็ช่วยปรับปรุงดินให้มันดีขึ้นเพราะไม้ใบมันใช้
อ่า ใช้เยอะ
ไนโตรเจนในการสร้างแผ่นใบอะไรพวกนี้เยอะครับเราก็จะขาดปุ๋ยไม่ได้เลย
ครับ อ่า
ถ้าขาดปุ๋ยเราก็จะได้ขนนกอยู่ในแปลงเต็มนะฮะ
อ่า ซึ่งขายไม่ออกอีก
ถ้าช่วงเมษาสีมันจะ drop กว่านี้เพราะว่าแดดมันแรง
แดงไปก็ไม่ดี
ใช่
อืม
ถ้าอยู่ร่มถ้าเป็นไม้ด่างอยู่ร่มใบมันจะสวย
คุณเอ็ม อันนี้มันจะทิ้งใบไหมหรือมันโดนโรคเป็นโรค
ตัวนี้คือใบหมดอายุแล้วครับเราก็ต้องดึงออก
นี่คุณเอ็มดึงออกง่ายๆเลยนะ
ดึงออกเนี่ยครับ
แบบนี้เลยออกมาเลย
ดึงซ้ายดึงขวาแล้วเราก็ใส่กระสอบไปทิ้ง
เพราะฉะนั้นอย่าตกใจนะถ้าใครเลี้ยงไว้อยู่บ้านต้นหนึ่งสองต้นเป็นอะไรคะ
ใช่เพราะอย่างน้อยใบเราก็ เยอะอยู่ 1 2
หลังไม้ระเบิดเลย
ประมาณ5ใบ
เออก็ต้องมีเนี้ยเพราะว่าโคโลคาเซียมันต้องทิ้งใบเนาะ
ใช่ครับแบบนี้ครับ
5ใบคุณเอ็มบอก
อืม
เราก็ค่อยๆเลาะข้างๆออกนะครับ
นี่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  แบบนี้
เพื่อให้หน่อเขาออกดีขึ้น
นี่โอ้โหคือถ้าเมื่อไหร่เขาทิ้งใบนี่เนาะมันก็จะเริ่มมีโรคเข้ามาเนาะ
ใช่ ครับอันนี้คือแบบ โดนแดด แรงบ้างใบมันก็เลยไหม้กรอบมันก็ลาน้ำค้าง
เข้ม คือความอ่อนแอคือต้นอื่นเขายังโดนใบเขาก็ยังโดนแดดเขาก็สวยนะแต่พอใบที่เขาทิ้งใบเนี่ยมันก็จะอ่อนแอลงเนาะเฉพาะใบนั้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับใบมันก็สีจะ จางลงแล้วก็ออกเป็นสีน้ำตาลนี่คือหมดอายุของใบเขาแล้วครับ
ครับ สีจางลงแล้วก็เริ่มมีสีน้ำตาลเพิ่มมากขึ้นเปื่อยง่าย
เดี๋ยวพา หนึ่งตาหน่อมันจะอยู่ที่กาบใบครับหนึ่งใบจะได้หนึ่งหน่อจนกว่าต้นเขาจะยุบจน
อืม เนาะ
สู่ขิตไป
สุขิตก็คือตายไปนะครับ
2 ปี
เต็มที่ปีเดียวก็ปลดระวางได้แล้วครับ
อืม
ครับมันปลดแล้วก็งัดออกแล้วเราก็สับดินใหม่แล้วก็
ครับ อืม
ปรุงดินพักดิน
ก็เอาหน่อใหม่มาลงอะเนาะคุณเอ็ม
ใช่ครับเอามาลงได้
คือเลี้ยงโคโลคาเซียมันก็ต้องมี เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่เนาะ
ทุกพืช
ใช่ครับเพราะว่า
อืม
มันจะเป็น ไม้ที่มีอายุประมาณ ที่ผมเคยเลี้ยงดูนะ
ปีสองปี
ปีหนึ่ง2 ปีไม่เกินนี้มันก็จะหมดอายุไขแล้วครับ แบบ เหมือนช่วงโตเต็มที่พอออกดอกแล้วมันก็จะเริ่มยุบแล้วมันก็จะมีหน่อใหม่อะทดแทนไปเรื่อยๆครับ
อืมเราก็แยกไปปลูก
ถ้าเราไม่แคะออกกอมันก็จะใหญ่ขึ้น
อืม
ขี้วัวเนี่ยเลย
อืม
คุณเอ็มขอสูตรไอ้นี่หน่อย
เพราะเอาขี้วัวมาใส่
ขอสูตรมิลกี้เวย์ทำให้ออกหน่อหน่อยค่ะ
อยู่แดดร้อยครับ
แดดร้อยแล้วก็ดินปุ๋ยแบบไอ้ดินปลูกแบบที่คุณเอ็มบอกเนาะ
ใช่ครับ
อ๋อนี่ไงเนี่ยสามหน่อแล้ว
จริงๆอยู่ร่มมันก็ออกนะแต่ว่าเลี้ยงให้ถึงเวลามันเดี๋ยวมันออกเอง
อืม ก็ต้องมาคอยถอนวัชพืชเหมือนกันนะคุณเอ็มเนาะ
ใช่ครับมีคนงานอยู่ที่ไว้ดูแปลงนี้แปลง
อืม เหรอ
นี่ไงดูดิ
เพราะไม่งั้นมันแย่งธาตุอาหารหนอนหมดนะ
ดูดิสามของเขา
ใช่ครับแล้วมันจะรก
สามสี่หน่อแล้วเนี่ย
อืม
แงะไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ
อันนี้อีกรอบหนึ่ง
เทียบเลย มีหน่อเผือกด้วย
ใช่
ต้องแดดร้อยเนาะแล้วก็อายุถึง
ใช่ครับ อันนี้เป็นพวกออดิบ ไทยใจแอนแล้วก็เป็นพวก
นี่ เอ็มเขามึงโดน มิสเตอร์โจนส์
ด้วยความอยากได้
ขาย
โดนไป 4,000 บาท
ออดิบตัวไหนฮะ
ออดีบดา
นี่แหละด่างเนี่ย
ตัวธรรมดานะครับ ก็มีนะเพราะว่า
เอ็มไอ ราคาแสนที่ตอนนี้ยังไปถึงตรงเนี้ย นอกจาก Twinkle แล้วมีอะไรครับ
เป็นไฮบริดก็จะเป็น Twinkle Star ตัวนี้จะเป็น Black Galaxy ไม่ใช่ Twinkle ตัวนี้ Black Galaxy
Black Galaxy เนี่ย100,000ละแน่นอนที่ยังไปได้อยู่เนาะอันนี้น่ะ
ใช่ Morning Dew Morning Dew ก็อยู่ประมาณหมื่น
อ๋อโอเค
ต้นๆตัวนั้นมันให้หน่อง่ายเราก็ขายอยู่แค่หมื่นเดียว
แล้วไอ้ Green Lantern แสนไหม อ๋อ
ดูความยากง่ายในการทำด้วยครับ
ครับอืม
Midnight ตอนนี้เท่าไหร่นะคุณเอ็มถูก
335
35
ถ้าบางตัวมันเยอะในท้องตลาดแล้วมันก็ขึ้นยากแล้วครับ
เนาะ
แต่มันจะเป็นอยู่ในจุดที่ราคามาตรฐานของมันนะ
จะกลับลงไปอยู่
แบบเลมอนน่ะมันก็จะอยู่ประมาณ350
ไม่ขึ้นมาอีกแล้ว
ใช่อาจจะขึ้นตามขนาดไซส์ขนาดฟอร์มกอฟอร์มอะไรก็แล้วแต่
แต่จะให้กลับมานิยมคงยาก เพราะมันเยอะ
มันบางตัวมันเยอะแล้วมันก็ จะให้แพงมากมันก็เป็นไปไม่ได้
ไม่ได้แล้วเนาะ ครับ
พอหลังๆคนทำเยอะแล้วมันสับข้อไหลขายได้อะไรได้มันก็เลยค่อนข้างจะเยอะมันก็เลย
ตลาดไปเลย
ราคาถูกลง
ครับ
ที่พอจับต้องได้
ตรงนี้คือ
นี่ฟาโรนี่ก็เริ่มออกดอกแล้วนะ
เนาะ
เดี๋ยวก็จะได้ผสมตัวใหม่ๆ
คุณเอ็มแล้วมีเคล็ดลับไหมให้มันยกชัดๆอย่างเงี้ย
เท่าที่เลี้ยงหลายๆสภาพแวดล้อมนะครับอยู่ในโรงเรือนพรางแสงประมาณ 60% น่ะมันจะม้วนดีกว่าแดด แล้วหน้ามันจะเขียวกว่าแล้วก็
คือมันจะยกขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะ
มันจะม้วนกลมเลย ผมเคยเอาไปใส่โรงเรือนแคคตัสไว้
นั่งหงิกเลยใช่ไหม
หน้ากลมเลยอ่ะ
โครงเหล็ก งุ้มเข้าไปเลยใช่ไหม
ใช่
ป้าเราปล่อยคุณเอ็มไปขายของระยะเวลากว่า 20 นาทีที่คุณเอ็มพาเราเดินชมในสวนนะครับสิ่งหนึ่งที่มือเย็นสัมผัสได้ตลอดระยะเวลาก็คือคุณเอ็มเป็นคนที่ถ่ายทอดความรู้แบบไม่กักเลยนะครับปล่อยความรู้ทั้งหมด ที่คุณเอ็มมีประสบการณ์และสั่งสมความรู้ไว้กับตัวเองอย่างมากมายให้เราได้ รับรู้กัน นอกจากนั้นแล้ว คุณเอ็มเป็นคนที่เอาใจใส่ดูแลต้นไม้อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการถอนวัชพืช รวมไปถึงการเด็ดใบไม้ หรือตัดแต่งเท่าที่จะทำไปได้ในขณะที่เดินพาเราไปชื่นชมต้นไม้ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบโคโลคาเซีย สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำอย่างที่คุณเอ็มเป็นก็คือการเอาใจใส่กับต้นไม้ที่เราปลูกเลี้ยงนั้น แล้วก็รวมไปถึงการสั่งสมหาความรู้มันสังเกต จนเกิดความรู้ที่จะเลี้ยงดูแลโคโลคาเซียได้เป็นอย่างดีเลย และที่สำคัญอย่าลืมเป็นแบบคุณเอ็มนะครับ ก็คือถ่ายทอดให้กับท่านอื่นๆ สามารถจะนำไปปลูกเลี้ยงโคโลคาเซียได้งอกงามดีอย่างที่คุณเอ็มให้ความรู้กับพวกเราโดยไม่กักไม่หวงเลย เชิญชวนทุกท่านนะครับ หากมีโอกาสเดินทางแวะมาเยี่ยมเยียนที่สวนมือบอนชากังราว ท่านจะได้รับการต้อนรับจากคุณเอ็มไม่ต่างอะไรกับมือเย็นที่เดินทางมาที่นี่เลยครับ อบอุ่นเสมอเมื่อมาที่มือบอนชากังราวครับ และอย่าลืมอุดหนุนคุณเอ็ม หลาย ๆ ช่องทางที่ขึ้นไว้ด้วยนะครับ หากท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่รักและชื่นชอบต้นไม้ ก็อย่าลืมกดติดตามสวนมือบอนชากังราว และมือเย็นสตูดิโอด้วยนะครับ นอกจากนี้หากท่านกลัวจะพลาดคลิปใหม่ ๆ จากมือเย็นแล้วก็เชิญชวนท่านกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย เพราะเมื่อทุกครั้งที่มือเย็นอัพคลิป ท่านจะได้รับสาระดีๆ อย่างนี้ก่อนใคร และถ้าหากท่านคิดเห็นว่าคลิปนี้ดีและเป็นประโยชน์ ต่อท่านที่รักและชื่นชอบโคโลคาเซีย ก็แชร์คลิปนี้ให้กับมือเย็นด้วยนะครับสำหรับในตอนนี้มือเย็นและสวนมือบอนชากังราว ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ตัวนั้นจะเป็นพวก Electric Blue Gecko ครับ เป็นตัวนำเข้า
ที่แบบว่ามัน แบบว่าทิ้งอ่ะ
ไม่เคยทิ้งเลยมีออเดอร์เยอะมาก
เออหน่อละกี่หมื่นถามเขา
30,000เอง
นั่น
ทิ้งก็ได้ <laughs>
หน่อละ 30,000
<laughs>